สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่สองร้อยยี่สิบเก้ากันแล้วนะครับ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจกดปุ่มติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมนะครับผมในช่อง YouTube นะครับผมก็จะได้แจ้งเตือนไปที่พี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วถูกใจดูแล้วชอบใจสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับผมและสำหรับกติกาของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี เลยนะครับเพียงแค่พี่ๆรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับผมดูให้ชอบใจว่าถูกใจพระเครื่องหมายเลขไหนนะครับผมหลังจากนั้นให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นไว้ได้เลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมโทรมาบอกผมหรือว่าพิมพ์ไลน์มาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็แจ้งว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่ใน อี พี ไหนนะครับผมผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆทันทีนะครับผมแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับทุกรายการนะครับผมเน้นย้ำเลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจก่อนที่จะสั่งเช่าบูชาได้เลยนะครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นนะครับพระ พุทธโสธรนะครับผมปีพศสองห้าศูนย์เก้านะครับพี่ๆพร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับวัดโสธรวรารามวรวิหารนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมนี่เป็นลงยาลายธงชาตินะครับผมพศสองพันห้าร้อยเก้านะครับสำหรับหมายเลขหนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผม เอฟ ซี นะครับผมในทางช่องนะครับในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับหมายเลขที่หนึ่งนี้นะครับผม นี่นะครับผมโสธรนะครับผมลงยาลายธงชาตินะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับผมเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นลงยาลายธงชาตินะครับปีพศสองพันห้าร้อยเก้านะครับผมวัดโสธรวรารามนะครับผมวรวิหาร นี่นะครับผมจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามากันได้เลยนะครับผมสวยงามตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพี่ๆ หมายเลขถัดมานะครับผมหมายเลขที่สองนะครับผมรายการนี้จะเป็นเต่านะครับผมหลวงปู่หลิวนะครับผมเป็นรุ่นสุขใจนะครับผมเต่ารายการนี้แบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับเต่าหลวงปู่หลิวนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับผมวัดไร่แตงทองนะครับเป็นรุ่นสุขใจนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมผิวสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ เต่าปู่หลิวนะครับผมวัดไร่แตงทองนะครับ ราคาแบ่งปันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ เอ่อ สองแล้วนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับผมนี่นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่สองใน อี พี นี้แล้วนะครับผมสำหรับเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นสุขใจนะครับ
หมายเลขถัดมาเป็นหมายเลขที่สามแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ
หลังยันดวงเล็กนะครับผมองค์นี้นะครับผมหมายเลขที่สามนะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมสำหรับ พระปิดตายันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นหมายเลขที่สามใน อี พี นี้แล้วนะครับ
หมายเลขถัดมานะครับผมหมายเลขที่สี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็น
ปิดตายันดวงเล็กเหมือนกันนะครับผมแต่อันนี้จะคนละเนื้อกันนะครับราคาแบ่งปันองค์นี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมได้นะครับผมสภาพผิวองค์พระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับ อันนี้เนื้อจะออกเป็นแบบว่าเนื้อก้นครกนะครับพี่ๆอันนี้เป็นรายการหมายเลขที่สี่แล้วนะครับผม ปิดตายันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีเนื้อก้นครกนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม
หมายเลขถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ห้านะครับอันนี้จะเป็น หลวงปู่ดูนะครับผมวัดสระแกนะครับผมหรือว่าพระพรหมปัญโยนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อผงพระธาตุนะครับพี่ๆด้านหลังก็จะมีฝาตะกรุดหนึ่งดอกนะครับแล้วก็จะเป็นเศษจีวรของหลวงปู่นะครับผม นี่นะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับ หลวงปู่ดูนะครับผมเนื้อผงพระธาตุนะครับ ผิวจะสวยแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ผิวจะออกเป็นสีขาวๆนะครับผมแล้วก็จะมีสีทองตรงจีวรนะครับ เป็นการลงรักปิดทองนะครับพี่ๆหมายเลขนี้หมายเลขที่ห้านะครับผมนี่นะครับเนื้อผงพระธาตุนะครับผม สภาพสวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีตะกรุดหนึ่งดอกนะครับผมแล้วก็จะเป็นผ้ายันของหลวงอ่าเป็นผ้าจีวรของหลวงปู่นะครับ
สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมรายการหมายเลขที่หกเอาที่ห้านะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ หมายเลขถัดมาหมายเลขที่หกแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นพระปิดตาข้างกนกนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพร้อมกล่องเดิมนะครับอันนี้นะครับผมเนื้อจะเป็นสีดำนะครับพี่ๆจะออกเป็นเนื้อสีดำนะครับผมสำหรับหมายเลขที่หกนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับมีฝังตะกรุดอยู่สามดอกนะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขที่หกแล้วนะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ แบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมนี่นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่หกนี้นะครับผมสำหรับพระปิดตาปู่โต๊ะนะครับหมายเลขถัดมาครับผมอันนี้จะเป็นปิดตากระหนกข้างเหมือนกันนะครับผมแต่อันนี้เนื้อจะเป็นเอ่อเนื้อก้นครกนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หกหมายเลขที่เจ็ดนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ รายการที่เจ็ดนี้แบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมรายการที่เจ็ดนี้นะครับ ลองดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม หลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับผมเป็นปิดตากระหนกข้างนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ สภาพองค์พระสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่แปดแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นพระปิดตาพ่อแก้วนะครับผมหลังแบบนะครับองค์นี้นะครับผมผมได้มาพร้อมกับเป็นการ์ดนะครับผมประกาศนียบัตรนะครับผมได้รับรางวัลมาด้วยนะครับ สำหรับหมายเลขที่แปดนี้นะครับผมรายการนี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมสำหรับปิดตาพ่อแก้วนะครับผมวัดเครือวันนะครับ หลังแบบเนื้อผงคลุกลักองค์นี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทนะครับผมแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมสวยงดงามนะครับผมเป็นเนื้อผงคลุกลักนะครับพี่ๆพ่อแก้ววัดเครือวันจังหวัดชลบุรีนะครับผมผิวสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ แปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมและนี่ก็จะเป็นการ์ดนะครับผมของพระปิดตาพ่อแก้วองค์นี้นะครับผมเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบนะครับผมเนื้อผงคลุกลักนะครับวัดเครือวันจังหวัดชลบุรีนะครับเป็นองค์พระที่ชนะรางวัลนะครับผมนี่นะครับผมเช่ามาจากเจ้าของเดิมก็ได้พร้อมการ์ดแบบนี้เลยนะครับผมถ้าได้เช่าบูชาต่อจากผมไปก็ได้รับพร้อมการ์ดเลยนะครับหมายเลขถัดมาหมายเลขที่เก้าแล้วนะครับผมจะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมอันนี้เป็นปิดตาเงินล้านนะครับพี่ๆหมายเลขที่เก้าองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับปิดตาเงินล้านหลวงปู่โต๊ะนะครับผม รายการนี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแปดร้อยบาทนะครับผมสำหรับปิดตาเงินล้านนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมนี่นะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับพี่ๆ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนะครับผมนี่นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม ลองชมให้ชอบลองชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับ หมายเลขถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผมรายการนี้นะครับรายการหมายเลขที่สิบนี้องค์นี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผมนะครับ สภาพแบบนี้เลยนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับพร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม เป็นปีพศนะครับผมสองห้าสองหนึ่งนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผม เหรียญนี้ถือว่าสวยมากนะครับพี่ๆสวยคมเลยนะครับ ลองดูดูลองชมกันได้นะครับผม ถ้าใครสนใจหรือถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับด้านหลังจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำปีสองห้าสองหนึ่งนะครับผม หลังท้าวเวสสุวรรณนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมรายการนี้เป็นหมายเลขที่สิบแล้วนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดครับเป็นเสมาแปดรอบหลวงพ่อหลวงปู่ทิมนะครับผมรายการนี้นะครับผมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับพศสองห้าหนึ่งแปดนะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดนี้นะครับผม องค์นี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผม เอฟ ซี นะครับในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับผมองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่สิบเอ็ดนี้นะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับผมเป็นที่ระลึกนะครับผมฉลองอายุครบแปดรอบนะครับพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับผมหรือว่าหลวงปู่ทิมนะครับผมปีพศสองห้าหนึ่งแปดนะครับ นี่นะครับผมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับผม พร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่สิบสองนะครับผมอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับพี่ๆเป็นพระเนื้อเอ่อเหมือนจะเป็นเนื้อผงนะครับผมนี่นะครับหมายเลขที่สิบสองนะครับผมน่าจะเป็นพระกรุเก่านะครับหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ลองดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยเดิมแบบนี้นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับ ถ้าได้ถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับพี่ๆ ท่านใดนะครับผมรับชมไม่ทันหรือว่าอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามมาที่ไลน์ได้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับทักสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมหรือว่าขอเช่าบูชาได้เลยนะครับผม หมายเลขที่สิบสองนี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่สิบสามครับผมอันนี้จะเป็นพระเปิมนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆจะอยู่ในเลี่ยมเอ่อเป็นเลี่ยมกระเช้าแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับเป็นเลี่ยมกระเช้าเก่าๆเลยนะครับผม พระเปิมหมายเลขที่สิบสามนี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับพี่ๆอยากเช่าบูชาหรือว่าสนใจรายการไหนนะครับผมหรือว่าท่านใดนะครับผมอยากจะต่อรองราคาก็ทักเข้ามาได้นะครับแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมนี่นะครับผมหมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมอยู่ในเลี่ยมกระเช้าแบบนี้เลยนะครับห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการที่สิบสามนี้นะครับหมายเลขถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบสี่ครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับผมองค์นี้นะครับผมเหรียญพ่อฉุยปีพศสองสี่หกห้านะครับพี่ๆพร้อมกล่องนะครับผมหมายเลขที่สิบสี่องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพ่อฉุยปีพศสองสี่หกห้านะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับเหรียญพ่อฉุยนะครับพี่ๆสภาพสวยมากนะครับผมรายการที่สิบสี่แล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับพยายามลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันชัดๆเลยนะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนนะครับนี่นะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันแบบนี้ครับพ่อฉุยนะครับผมพร้อมกล่องเดิมนะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมหมายเลขที่สิบสี่นี้แล้วนะครับผมหมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบห้าแล้วนะครับผมอันนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อเต๋นะครับผมพ่อเต๋คงทองนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับหมายเลขนี้นะครับผมอันนี้ต่อโค้ดนำฤกษ์ตรงนี้ด้วยนะครับผมเหรียญพ่อเต๋นะครับโค้ดนำฤกษ์นะครับพี่ๆตรงด้านซ้ายนี่จะเขียนว่าคงนะครับผมตรงนี้จะเป็นเขียนว่าทองนะครับแล้วก็ต่อกรรมการตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีเลขห้าตรงนี้นะครับเป็นเหรียญพ่อเต๋นะครับผมสภาพสวยมากนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับผมองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับพ่อเต๋วัดสามงามนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับนี่นะครับผมหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับผมเหรียญสวยงดงามแบบนี้นะครับผมท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขที่สิบห้าแล้วนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับหมายเลขถัดมาหมายเลขสิบหกครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาธาโรในงานผูกพันธสีมาพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผมเหรียญนี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้จะเป็นหลังยันนะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบหกนี้นะครับผมหลังยันนะครับหลวงพ่อกวยนะครับผมเนี่ยนะครับชุตินาธาโรนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมหลังยันแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับเป็นที่ระลึกนะครับผมในงานผูกพันธสีมานะครับ ท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับผม พระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปนี้เลยนะครับผมอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมหรือว่าอยากสอบถามราคาก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับ ได้ที่ ไลน์แอดตรงด้านบนเลยนะครับผมหมายเลขถัดมาหมายเลขสิบเจ็ดแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นปิดตานะครับผมยันดวงเล็กปูโต๊ะเนื้อลายเสือนะครับองค์นี้หกร้อยบาทนะครับพี่ๆหกร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระปิดตายันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะเนื้อลายเสือนะครับผมหมายเลขที่สิบ เจ็ดนี้นะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมวันนี้เป็นเนื้อลายเสือนะครับ ท่านใดถูกใจนะครับผมสามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม นี่นะครับ รายการที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นปิดตาปูโต๊ะเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์มหาเสน่ห์นะครับพี่ๆองค์เล็กจะเล็กกว่ายันดวงเล็กอีกนะครับ แต่เล็กกว่ากันไม่มากนะครับผม หมายเลขที่สิบแปดองค์นี้นะครับผมหกร้อยบาทเหมือนกันนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทนะครับผม นี่นะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่สิบแปดนี้นะครับผม หมายเลขถัดมาหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับผม สำหรับรายการนี้นะครับผมเป็นปิดตาตุ๊กตาเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะหมายเลขที่สิบเก้านะครับอันนี้นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมปิดตาตุ๊กตาเล็กนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับด้านหลังนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการที่สิบเก้านี้นะครับ หมายเลขถัดมาหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับผมเนี่ยนะครับปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับผมหรือว่าปู่หมุนทิตาสีโรนั่นเองนะครับอายุหนึ่งร้อยสามปีนะครับผมเนี่ยนะครับปู่หมุนทิตาสีโรนะครับเหรียญนี้สวยมากนะครับพี่ๆสวยคมเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทนะครับ ต่อกรรมการตรงด้านนี้นะครับผมตรงไหล่นะครับ สวยมากนะครับพี่ๆดูความเก่าความเดิมของเหรียญนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตอกหมายเลขหนึ่งตรงจีวรนะครับผมนี่นะครับ วัดบ้านจานนะครับผมตำบลจานอำเภอกันทารารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับอายุหนึ่งร้อยสามปีนะครับผมนี่นะครับเป็นหลวงปู่หมุนนะครับผมทิตาสีโรนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมรายการนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับผม พร้อมเลี่ยมสวยๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ หมายเลขถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อแก้วนะครับผมพรหม เอ่อนี่นะครับผม พรหมสโรนะครับผมหลวงพ่อแก้วหรือว่าพระครูวินัยธรรมนะครับ วัดพวงมาลัยนะครับผมปีพศสองสี่ห้าเก้านะครับเป็นเหรียญพ่อแก้ววัดพวงมาลัยรุ่นแรกนะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อแก้วพรหมสโรนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพร้อมกล่องแบบนี้ครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผม นี่นะครับ ปีพศนะครับผมสองสี่ห้าเก้านะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดถูกใจหรือสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ พ่อแก้วนะครับผมเนี่ยนะครับพวงมาลัยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองครับอันนี้จะเป็นแหวกม่านพ่อกวยนะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้นะครับผมพ่อกวยชุตินาทาโรนะครับเป็นสมเด็จแหวกม่านนะครับผม นี่นะครับผมพร้อมกล่องสีเขียวแบบนี้เลยนะครับผมเป็นกล่องกำมะหยี่นะครับ รายการหมายเลขที่ยี่สิบสององค์นี้นะครับผมรายการนี้นะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบสองนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมพิมพ์แหวกม่านนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมสวยมากนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ หลวงพ่อกวยชุตินาธาโรนะครับวัดโคสิตารามนะครับผมจังหวัดชัยนาทนะครับ ผิวสวยมากนะครับพี่ๆหมายเลขที่ ยี่สิบสองนะครับผม นี่นะครับ ถ้าหากว่าผมไปไวอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับผม ท่านใดดูไม่ทันหรือว่าอยากชมรูปภาพก็สอบถามเข้ามาตรง ไลน์แอดด้านบนนี้ได้เลยนะครับ องค์เมื่อกี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมรายการถัดมาหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับผมวันนี้จะเป็นปิดตาปู่โตนะครับผมพิมพ์มหาเสน่ห์นะครับ เนื้อก้นครกนะครับพี่ๆรายการนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับสำหรับปิดตาปู่โตนะครับผม พิมพ์มหาเสน่ห์นะครับผมเนื้อก้นครกพร้อมเลี่ยมนะครับ นี่นะครับผมสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้ครับผม หมายเลขถัดมาครับหมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับผมวันนี้ก็จะเป็นมหาเสน่ห์เหมือนกันนะครับผมแต่อันนี้จะเป็นเนื้อออกสีดำๆนะครับ นี่นะครับผมรายการที่ยี่สิบสี่นะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคานะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่ากันเลยนะครับพี่ๆเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมรายการที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมสองพี่น้องนะครับผมหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับผมหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐแล้วก็หลวงพ่อเจริญนะครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สำหรับหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆดูความสวยความคมของเหรียญนะครับผมหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะครับ นี่นะครับผมพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมแล้วก็หลวงพ่อเจริญนะครับ สวยมากนะครับพี่ๆด้านหลังก็จะเป็นหลังยันแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมจะเป็นรูปภาพนะครับผมรูปภาพเก่านะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบหกนะครับรูปภาพเก่าพ่อกลั่นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่ยี่สิบหกนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรูปภาพเก่านะครับอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมแล้วก็ทับเลี่ยมไปอีกทีนึงนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมเป็นรูปภาพเก่าหลวงพ่อกลั่นนะครับ ด้านหลังก็จะมีเป็นรอยจานมือนะครับพี่ๆ นี่นะครับผิวสวยมากนะครับผม ท่านใดถูกใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะครับผมถูกใจมีราคาพิเศษให้นะครับพี่ๆอยากให้พี่ๆได้เช่าองค์พระที่ชอบใจที่ถูกใจกันนะครับ หมายเลขถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมรายการนี้จะเป็น รูปหล่อลอยองค์นะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมวัด ละหารไร่นะครับผมปีพศนะครับสองห้าสามเจ็ดนะครับผมนะครับ เป็นปีพศสองห้าสามเจ็ดนะครับผมรายการหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมได้เลยนะครับผมสวยงดงามแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับผมจังหวัดระยองนะครับ นี่นะครับผมสวยงดงามนะครับผมเป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับหลวงปู่ทิมนะครับ ตรงนี้จะเป็นโค้ดนะครับผมต่อโค้ดตรงนี้นะครับ นี่ครับหน้าหลวงพ่อครับผมสวยเดิมเลยนะครับ ปู่ทิมอิสริโกนะครับผมใต้ฐานแล้วก็จะมีต่อโค้ดนี้นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับผม หมายเลขถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบแปดครับผมรายการสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมนะครับผมอันนี้จะเป็นบล็อกนิยมนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกรปีพศสองห้า หนึ่งหกนะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับรายการที่ยี่สิบแปดนี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญระฆังนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผมสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะครับผมนี่นะครับ เป็นเหรียญระฆังปีสองห้าหนึ่งหกนะครับ ผิวนี่สวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับหน้าหลวงพ่อนะครับผมชัดเจนเลยนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับผม นี่นะครับผมสวยมากนะครับผม สิบห้าเมษายนนะครับผม สองห้าหนึ่งหกนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบแปดใน อี พี นี้นะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดถูกใจหรือว่ากดติดตามนะครับผมอย่าลืมกดไว้ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็นะครับผมท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับสามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ดี คิว นะครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมตรงตามด้านบนนี้เลยนะครับเน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมทุกรายการนะครับผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพี่ๆอยากให้พี่ๆชมให้ชอบชมให้ถูกใจนะครับผมทุกรายการสวยตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ